สวัสดีค่ะพี่น้อง โอ้ย ฮ้อนเนาะ อ้าว วันนี้เพื่อนยายบัวก็จะมาทำกับข้าวให้กินอีกแล้วค่ะพี่น้องเอ๋ย
สวัสดีพี่น้อง
นางจะทำอะไรสู่กินวันนี้น่ะ
แกงเห็ดจ้า
แกงเห็ดที่เราไปหาเมื่อตอนเที่ยงน่ะเนาะ มารวมกันเนาะ
จ้า
วันนี้ก็จะแกงเห็ดอีกนะคะ เอาไปท่านได้ติดไฟบ่ เดี๋ยวมาติดไฟก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
ติดไฟก่อนเถอะนี่ว่า ตกไปแล้วจังนี้
บ่ได้ดอก แกงเห็ดจ้ะ แกงเห็ด โอ้ย มาฮ้อนมาอ้าวแท้บ่นี่พี่น้องเอ้ย ฮะ ฮะ ก็ว่าอยู่ กำลังงาม หาโกเอมาเอาเถอะเด โอ้ มันเป็นหยังบักตู่มันจุบไปเล่น ไปกัดกับข้าวบาดบ่ มันจ่อยเลยบัก น
อนจอมัน จักสิเอาหยังให้มันกิน
เอายาสูบนะญาติ มันก็รำคาญแมงวัน เฮ้ย
ลุก ลุกมานี่ ลุกมา
อย่าดีที่เสโลด
มานี่ ลุกมานี่
มันบ่เรียบเลย
บ่ ไปแม่บักตุ๊บ ไปใส่ยา
เอาส้มยังใส่ล่ะ
ส้ม
มานอนลง นอนลง
ใบอันนั้นเด้
ขามจ้า
เดี๋ยวไปหามาให้ สวัสดีอีกรอบนะคะพี่น้องเอ้ย อยากไปหาส้มมาใส่อันนั้นก่อน แกงเห็ดขาว กับเห็ดเผิ่งหน่อยหนึ่ง ไปหามื้อเช้านะ ไปมื้อเพล มีบ่ละใบติ้ว ส้มผักติ้ว บ่แก่บ่ละบ่ไปมัน เออ โอ้ย โอ้ ให้เจ้าเถิงว่ะ เอามะขามดีกว่า
มะขามโพดสูง นี่งาทั้งทีทำได้
มันยืดเทิงเฮ้ย มันได้อยู่ มันหาบ่อยู่บ่เทิงมัน จื้อไม่ถึงมันเด้ เด้นี่มีอยู่จักหน่อยหนึ่ง นี่ พอได้ใส่อยู่เนาะ เอาเทิงบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย มันก็อยู่สูงเติบแล้วเนี่ย มันได้จะเอาเทิงว่ะ มันสิปีนขึ้นก่อนนะ หาทางขึ้นก่อน มาแปลงจะลายว่ะ ต้องเอางานในนั้นอีก โอ้ย โอ้ โอ้ มาแปลงจะลายว่ะ มาเด็กกัด มาเด็กครบ มาเด็กครบ โอ้ย มาได้ครบฉัน อ้าย แดงมาแดง ก็เอาข้างนอกก่อน ไม่มาแดงคุ้ม ไป ฮ่าฮ่าฮ่า หักก้อย หักก้อย กล้องเอางานนี่ เอา ได้แล้ว โกย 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 เอาตายไปเลย เขากินอยู่บ่แถวนี้นะ เออ หาโกยมาเอาเถอะเด้ ฝนสิตกก็บ่ตก เมื่อคืนนี่ก็ตกน้อยหนึ่ง ขอให้ตกแฮงๆ ก็บ่ตก เฮ้อเฮ้ย เฮ็ดหยังแหละแคมเพบ่ เฮ้ย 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 แม่นแนวใดเดี๋ยวนะ ฮะ มันแลบลิ้นซะอีกแหละ เอาเฮ้ย เอาบ่
ผักอีตู้กันในสวนนั่นแหละเด้อ
เอาเลยเด้อ ผักอีตู้
นี่อ่ะ
อ่อนเลย ป้า ใส่จนพิลึกกะแท้บ่
เธอก็เลือกเอาไว้อ่อนๆ มัน
จ้า
วันนี้ให้เพื่อนยายบัวเสิร์ฟฝีมืออีกแล้ว
สงสัยสิเป็นได้เกิดขึ้นบ่ฮู้เด้อ
กินแล้วนะ เพื่อนยายบัวนี่ขยันเฮ็ดกินบ่
จ้า
แต่วันนี้ยายบัวอ้อแอ้นะเด้อจ้า บ่ว่ากันเด้อจ้า เมาน้ำแดง
แม่นบ่บูเขาจะว่า
เมาน้ำแดงบ่อยากเฮ็ดอิหยังแล้ว
ได้แบบสมๆ แล้วเนาะ
เออ เอามา
นี่ จบ
โอ้ย หมอกอะ
ทำน้อยออกมาช่วยเขาเด้อลูก
พอดีน้ำอดเจาะเนาะ น้ำหมอมันน้อยโพด
มันคือ
ถ่านน่ะก็จักยังจะว่าแตกตุบๆ อยู่
เองขี้ง้อน้ำถ่าน เองขี้โพงถ่านอยู่มื้อนี้นะ
ถ่านไม่เกินหลอนพ่อมา
ถ่านซื้อเขาพี่น้อง
ถ่านซื้อเขาเอ้ย
มันล้าจังว่านะ
ถ่านซื้อเขาแล้วแบบนี้แหละ แกงแล้วก็เต็มมาย่างปลาดุกอีก จะเนียนมะเขือด้วยใช่ไหม โอ้ย ฮ้อนเด้พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ยากนำเด้เนาะ
เอ็งสิเอาอิหยังนูนวะเฮ้ย
มันบ่นั่นดอก
บ่อันนั้นก็มันยากขะล้นที่ก็แนะนำสำราญนะ
มันก็กินข้าวแลบเลยนางจะเมื่อกู
ฮะ
แล้วเก้าก็ว่าได้ โอ้ย ลูกชายจะกำลังสิมาช่วยเขา
ใช่ปลาแดกอันนี้เนาะ น้อยน้อยน้องเนาะ
ใช่รถ
ให้นึ่งข้าวนะ
ใช่รถ
ให้นึ่งข้าว แล้วก็บอกเขาจะให้
เอาแม่เอาใส่แล้วมันเต็มตีแล้ว มันเต็มม้วยแล้วก็
พอแล้ว เอาไว้ให้หมา
มันเต็มม้วยแล้วก็จกออก
มันจะต้องลูกค้า
ฮ้อนเด้ ไปหาอาบน้ำ ปลาแดกตวงบ่ ปลาแดกเมนคัก
จ้า
ปลาแดกปลาใหญ่นี่ ช่วยข้าวเลยลูกชายฉัน นะ
มือคนเฮ้ย แสบมือ
ล้างเลย
เหรอ
ดูก็ดูได้ลูกชายฉันน่ะนะ นึ่งข้าวก็เป็นเด้อ ผู้ใดอยากได้ลูกเขยหล่อแล้วก็ขยันก็มาทางนี้เด้อจ้า หน้าก็ใหญ่บ่อึดหม่องจูบ
ฮ้อน
ฮ้อนบ่ ฮ้อนก็จับน้ำ
โอ้ย
กระดานแตกใส่
ขาดผิด ตายน้ำ
ผิดกับไผบ่
ผิดกันแต่กับไผเด้อ
จับน้ำทีละลูก มือนั่น เออ นั่นแหละ ลำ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 ปุ๊บจะหลุด ยกปุ๊บใส่ เออ นั่นเลย
โอ้ มือจกก้นลืมเอ้ย
แซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่าเนาะ
เป็นหยังเด้ ก้นกับก้นลูกชาย เฮ้ย มันก้นผู้อื่น
ก้นกับก้นลูกชาย
ไปเถอะ นี่เรียบร้อย โป่งอันนะ ย่างปลาดุกบ่นั่นน่ะ เตานั่นน่ะ ไผสิย่าง ย่างปลาดุก
โอ้ ฮ้อนแท้วะ
ฮ้อนอหลีโลดอ่ะ
เหมือนย้อนชะ
เอาคน
โอ้ มันเอา
เอาอันเฮ็ด
จักมันเอาอิหยังแหละ จักเอาผลหรือเอาเห็ดแหละ ฮ้อนคือจังเนาะ อยู่ในเตานี่เหนียวๆ เพิ่นน่ะ
เอาอันนั้น
แซ่บยังเธอ
แซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บสั่นเด้เรียบร้อยจ้ะ
ตามตัวนั้นนี่ใส่
ได้ถ้วยหนึ่งแกงเห็ดกะ
น้ำไอพรคุณกระทามเจาะนะ
อ้ายโพงแล้วมือ
นั่น เธอไปหยิบอันมันฮ้อนเด้อ เธอบ่เอาผ้าเฮ้ย นั่นแหละ
ปิ้งมะเขือบัดนี้
ปิ้งเอาบ่
เออ ตีนกระโพง มือกระโพง มึงเอา
เอาบัดนี้
บายหู
บายหู บายหู พวก
จักมันฮ้อนต้องบายหู
ฟังบ่คักบาย จังน้องเขาก็ระบายอันนั้น ใส่มะเขือเฮาน่ะบาดนี้
ในตู้บ่
เขือตัวเฮาเอามากินนั่นเด้
โอ้ย ปลาดุกกะยาวกะลากอยู่
นี่พอแล้วปรับปรุง
เฮ้ย เอ็งคอให้ไหม มันจึงสิจับสบาย
ฮะ
ไม่
ไม่อะไร
ไม่สิฮอดบักเขือนะ ยะ
ไม่ใส่
นี่จ้ะ
เออ ไม้น้อยๆ มันสิเป็นหยัง มันจังบ่คะลุยคะ
นั่นแล้ว
เอ้า
สำบายจับ เอ้า มันคือบ่มีอันย่างแต่ทางนอก
เด็กย่างไปใส่เบิดเด้อ
หาไม่เท่าเล็กย่างเขา
หาไม่เท่าไปหาอาบน้ำก็ได้บัดนี้ ไม่ไหวละ ร้อนมาก เป็นไงพอปิ้งปลาดุกใส่อันเมี่ยนมะเขือ หาอาบน้ำก็พี่น้องเอ้ย บ่ไหวแล้ว ฮ้อน
ฮ้อนดีรอนี่
อาบโตแล้วบ่
ฮะ
อาบโตแล้วบ่
บ่แล้วก็อาบไหม อาบนะ
โอ้ย จะแม่นขยันอาบเนาะ
ฮ้อนมันฮ้อนเลย
เอากลางเลิกกลางคืนยังลุกอาบเลยเฮาน่ะ
ฮ้อนก็เองนะ ทีเดียวจบโลดได้
ช่องแม่น้องบอย
บ่ได้ เดี๋ยวจะมาติดตามช่องแม่น้องบอยนะคะ ตอนกินเนี่ย ฉันบ่ไหวแล้ว ฉันจะไปหาอาบน้ำแล้ว ขอบคุณนะคะพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อค่ะ ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะจ๊ะ
พอบ่เฮ้ยจ้ะ
ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีจ้า